ศีลเนี่ยจะนำไปสู่การเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนภพ เปลี่ยนเป็นคนใหม่ ศีล นะ นักปราชญ์บัณฑิตนี่จึงเห็นความสำคัญของศีลนะ นักปราชญ์บัณฑิตทั้งหลายเนี่ยผู้มีปัญญาผู้ที่หวังความเจริญของจิตใจของตนเอง จึงเห็นความสำคัญของศีล ยิ่งเข้าถึงความเป็นพระโสดาบันนี่นะ ท่านจะยอมตายดีกว่ายอมผิดศีลด้วยซ้ำไป นะ ท่านจะยอมตายเลย ยอมหมดเนื้อหมดตัว นะแต่จะไม่ยอมทำผิดศีล เนี่ย เห็นไหมความเด็ดเดี่ยวของใจเรียกว่าความตั้งมั่นใจที่หยั่งลึกลงในศีลนั้น นะคิดว่าใจประเภทเนี้ยนะ ใจที่มันอาจหาญขนาดเนี้ยพอมันตายไปมันก็เอาความอาจหาญนี้ไปด้วย พอเกิดมาใหม่ปุ๊บมันก็มีตัวนี้อีก นะ มีตัวนี้อีกไม่มีทางผิดแน่นอน นะ พระโสดาบันนี่จึงจึงไม่ตกไปสู่โลกที่ชั่วได้เลยก็เรียกว่าปิดอบายเลย นะ เนี่ยอำนาจของศีลเห็นไหม นะหากเกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นมนุษย์ที่ สมบูรณ์ นะเกิดในตระกูลที่เป็นสัมมาทิฏฐิ นะเกิดในตระกูลที่ดี นะไม่ใช่ตระกูลมิจฉาทิฏฐิ นะ พวกนี้ นิสัยวาสนานี่บวชอย่างเดียว ถ้าพอนิสัยพวกนี้ นะ นิสัยก็จะเป็นอย่างนี้ไปเลย ถ้าจะพูดถึงความหนักแน่นของใจเกี่ยวกับศีลเห็นไหม ศีลนำไปสู่พระนิพพานด้วยนะ ศีลเนี่ย เพราะอะไรเพราะมันเป็นเครื่องละอกุศล ละบาป นะทำ จากภพอันเป็นสัตว์นรกอสุรกาย สัตว์เดรัจฉานเปรต นะ ตัดเลยถ้ามีศีลปุ๊บเป็นมนุษย์ทันที เขาเรียกว่าเป็นคนเต็มคน นะแต่พวกเราเนี่ยอย่างคนเนี่ยส่วนมากเนี่ยร่างกายเป็นคนอยู่แต่พูดถึงภาวะของจิตใจเนี่ยเดี๋ยวเป็นอสุรกายบ้าง นะเดี๋ยวเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้างเดี๋ยวเป็นเปรตบ้าง นะเดี๋ยวก็เป็นเทวดาบ้างก็มี นะ เนี่ยที่มันเกิดอยู่ภายในเนี่ย นะ แต่ศีลนี่แหละทำให้คนเป็นคน ไม่ตกไปสู่อบายภูมิคือจิตใจเนี่ยไม่สามารถตกไปสู่ความเป็นเปรตได้อีก จิตใจนี่ไม่สามารถตกไปสู่ความเป็นสัตว์เดรัจฉานได้อีก นะเพราะมีศีลเนี่ย เนี่ยศีลเป็นเครื่องรองรับตัวนี้แหละ นะเป็นไม่ได้เลย นะเป็นได้อย่างเดียวคือเป็นมนุษย์แหละ นะนี่คือต่ำสุดแล้ว นะเป็นมัชฌิมาแล้วเป็นกลางแล้วคือเป็นมนุษย์ พอเป็นคนเต็มคนเนี่ยคนจะพัฒนาไปสู่ความเป็นอริยะคน อริยชน นะเป็นคน ผู้ที่ งดงามเป็นปราชญ์เป็นบัณฑิต เห็นไหม เห็นการพัฒนาของ ของจิตใจไหมที่มีศีลเนี่ย นะศีลเนี่ยใครมีเนี่ยเวลาทำสมาธิหรือ ทำใจให้สงบก็ง่าย เพราะอะไร เพราะเครื่องกังวลไม่มี ศีลเนี่ยนำไปสู่ความสงบด้วย ไม่มีเครื่องกังวล คนที่มีศีลเป็นเป็นสมบัติของจิตใจเวลาทำสมาธินี่ จิตใจย่อมสงบได้รวดเร็ว ได้ง่าย นะ เพราะอะไรเพราะมันไม่คิดถึงเรื่องไม่ดี นะเพราะใจมีศีล ในเมื่อไม่ได้ทำสิ่งที่ไม่ดี ย่อมไม่มีความกังวลกับการกระทำนั้น เมื่อไม่ได้พูดในสิ่งที่ไม่ดีย่อมไม่มีความกังวลกับคำพูดนั้น นะ มันจะเหลืออยู่อย่างเดียวคือจัดการสัญญาเก่าๆมโนกรรมเก่าๆนะ แต่กรรมใหม่ไม่ได้สร้างแล้ว มันหมดเป็นเลยนี่ มันหมดเป็น เนี่ยเนี่ยอำนาจของศีลไหมทำสมาธิก็สงบ นะสสงบได้อย่างง่ายและมั่นคงด้วย นะ ใจก็มีสมบัติ เขาเรียกว่าอริยทรัพย์ ทรัพย์ชนิดนี้เบา ไม่หนักไม่เป็นภาระ นะเบา นะ ไปไหนก็ไปด้วย นั่งอยู่ไหนก็ไปด้วยนอนอยู่ไหนก็ไปด้วย เดินอยู่ไหนก็ไปด้วย คำว่าอริยทรัพย์เนี่ย แม้แต่ออกจากกายนี้ไปเนี่ยนะร่างกายนี้แตกดับก็ไปด้วย นะหรือเรียกว่าบุญนะ บุญ นะ อริยทรัพย์ทรัพย์อันเลิศ นะมีลักษณะคือความเบาสบาย โปร่งใจโล่งใจอุ่นใจอิ่มใจ นะ เบิกบานใจปีติใจ นะ เนี่ยคำว่าอริยทรัพย์ แล้วก็มีความมั่นใจด้วยหรือเรียกว่าความตั้งมั่นในนั้น ในสมบัตินั้น โอ้ยมันอัศจรรย์อยู่นะ ถ้าสมบัตินี้เกิดในใจผู้ใดเนี่ยโอ้ยนะ มันไม่แคร์หรอกโลกใบนี้ ไม่แคร์เลย นะ ต่อให้มีเงินเป็นพันล้านมันก็ทิ้งได้อย่างสบาย มันไม่แคร์เลยต่อให้หมดเนื้อหมดตัวมันก็ไม่ทุกข์ เชื่อไหม นะยกตัวอย่างเศรษฐีสมัยพุทธกาล นะ เศรษฐีผู้นี้ท่านเป็น พระโสดาบัน เป็นพระอริยเจ้าชั้นต้น พระพุทธเจ้าเนี่ย ไปฉันข้าวพร้อมกับพระสงฆ์จำนวนมาก ที่บ้านของเศรษฐีผู้นี้ แล้วก็ไปบ่อยครั้งด้วย นะและเศรษฐีผู้เนี้ย เชื่อไหมว่าเลี้ยงดูพระพุทธเจ้านั่นนะ จนสุดท้ายเหลือแต่น้ำต้มผัก ใส่อาหารอันปานีตหมดไม่เหลือ เหลือแต่น้ำต้มผักถวายพระ นะเศรษฐีก็ยังเบิกบานใจอยู่ นะต่อให้คนหรือใครจะกล่าวร้ายกล่าวว่า นะ ท่านบูชาพระพุทธเจ้าเนี่ยทำให้ท่านเสื่อม นะ ทำให้ท่านจน แม้แต่เทวดานะมายุยงยุแยง ว่าท่านควรมาบูชาเราไม่ควรไปบูชาพระพุทธเจ้า เพราะหากท่านบูชาเราสมบัติของท่านจะเจริญงอกงามขึ้นอีก นะเห็นไหมว่าท่านไปบูชาพระพุทธเจ้านั้นสมบัติที่ท่านมีอยู่ไม่เหลือเลยหมดไป นะเศรษฐีผู้นี้ชี้หน้าด่าเทวดา ขนาดนั้นเลย นะด่าเลยบอก ด่าเสียเสียหายหาย นะถ้าพูดภาษาบ้านมึงมึงอย่ามาเสือก นะถ้าพูดภาษาบ้านๆนะ พวก จังไรพวก เปรตพวกผีนะอย่ามายุ่งประมาณนี้ นะ ใจของ ของตัวข้าพเจ้านี้ มั่นคงในพระพุทธศาสนาแล้ว นะ ประมาณนะถ้าพูด โดยภาษาบ้านๆนะ ครูบาก็จำในภาษาในตำราไม่ได้ แต่ด้วยด้วยประมาณนี้แหละลักษณะคล้ายๆอย่างนี้ เนี่ยคือท่านแสดงถึงความมั่นคงของใจท่าน นะ เพราะอะไรอ่ะเห็นไหม ขนาดเศรษฐีจนกลายเป็นยาจก ใจนี้ยังไม่ทุกข์ร้อนเลย นะเพราะท่านมีสมบัติของใจ นะ ท่านรู้แล้วว่าสิ่งเหล่านั้นไม่แน่นอนไม่เที่ยง นะ ต่อให้ร่างกายนี้ตายไปมันก็หมดจบกันเปลี่ยน สมบัติที่เคยมีมากมายนั้นก็ เราก็ไม่ใช่เจ้าของอีกต่อไปแล้ว นะคนที่เป็นเจ้าของคือใครรู้ที่นี่ลูกหลาน นะคนที่สามารถสืบทอดมรดกของเราได้ แต่ส่วนตัวเรานั้นไม่มีอีกแล้วไม่ได้เป็นเจ้าของนั้นอีกแล้ว สิ่งไหนล่ะที่จะไปด้วยได้ ฮะ สมบัติของใจ หรือเรียกว่าบุญ นะบุญนั่นแหละ ที่จะนำไปเนี่ย หรือเรียกว่ากรรมนั่นแหละกรรม นะกรรม นะกรรมนั่นแหละเป็นเผ่าพันธุ์ของสรรพสัตว์ นะเข้าใจไหม เนี่ย มันมั่นคงขนาดนั้นนะใจนะ นะแล้วใจพวกเรามั่นคงไหมล่ะ ฮะ ถ้าสมบัติมันยังเสียไม่ได้นะไม่ต้องไปพูดถึงการเสีย นะสละ ที่มันเกี่ยวกับร่างกายหรอกนะ มนุษย์เราเนี่ยเป็นสัตว์ที่แปลกประหลาดที่สุด ยอมเหนื่อยนะทำลายร่างกายนี้เพื่อหาสมบัติ แต่สุดท้ายก็เอาสมบัติมารักษาร่างกาย <laughs> เป็นเป็นสัตว์ที่ประหลาดและซับซ้อนที่สุด จริงๆแล้วนะธรรมชาติของ ของชีวิตมันควรเป็นแบบนี้ สมบัติ นะมีสมบัติอาศัยสมบัติเพื่อให้ร่างกายนี้ไม่ลำบากจนเกินไป ไม่ให้มันลำบากนะเพื่อไม่ให้ร่างกายนี้ลำบาก อาศัยร่างกายนี้ที่ไม่ลำบาก พัฒนาจิต ฝึกจิตนะให้จิตนี่ขยับภูมิของจิตนี้สูงขึ้น นะจริงๆมันควรเป็นอย่างนี้ นะ แต่ถ้าใจของ บุคคลใด นะ ที่ตกถึงกระแสธรรมะจะเป็นอย่างนี้แหละ นะจะเป็นอย่างนี้เลย ใจผู้ที่ตกถึงกระแสธรรมะจะเป็นอย่างนี้ นะ เขาจะยอมนะ ที่เขาจะแค่อาศัยสมบัติที่เขามีสร้างประโยชน์ นะ ทั้งตัวเขาเองและผู้อื่น นะส่วนตัวเขาเองเนี่ยจะไม่ให้กายนี้ลำบากจนเกินไป นะกายที่เขาอยู่อยู่ไม่ลำบากจะนำไปสู่การพัฒนาจิตใจได้ นะเนี่ยเรียกว่าอาศัยกายพัฒนาจิต นะอาศัยสมบัติดูแลกายอาศัยกายพัฒนาจิต นะ มันควรจะเป็นอย่างนี้นะธรรมชาติ นะ แต่เราเนี่ยเอาสมบัติมาเป็น <laughs> มาเป็นอาหารของจิตไง นะเพราะกิเลส นะ
ครูบาครับทางบ้านถามว่า ถ้าเราฝึก ตาม YouTube แบบไม่มีครูบาอาจารย์เนี่ยจะจะได้ไหมครับมันจะก้าวหน้าไหมครับครูบา
ก็ YouTube นั่นแหละคือครูบาอาจารย์นะเป็นการศึกษาชนิดหนึ่ง นะ แต่ YouTube เนี่ยมันเสียอย่าง คือว่าหากเราเนี่ย มันไม่ใช่การฟังอย่างเดียวนะธรรมะนะ นะ YouTube เนี่ยมันได้แต่ฟังเข้าใจไหม จริงๆนี่การประกาศธรรมของครูบาอาจารย์เนี่ย ไม่ได้ประกาศด้วยคำพูดนะ นะการแสดงธรรมแม้แต่การเป็นอยู่เนี่ยคือการแสดงธรรมก็เรียกว่าการประกาศการกระทำของตน ประกาศการกระทำของตน นะการเป็นถึงบอกว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านเป็นอยู่ด้วยธรรม นะท่านแสดงท่านอยู่ให้เห็นตลอด นะ ท่านไม่ได้มีแต่คำพูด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  ไม่ แม้แต่การเป็นอยู่ชีวิตของท่าน ท่านก็ประกาศธรรมอยู่ทุกขณะเลย ได้ได้เห็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์มันก็มีกำลังใจ นะเวลาเรา ไม่ไหวเราต่อสู้กับอำนาจของกิเลสไม่ไหวเราเดินมาหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์อย่างเงี้ย นะมันก็ได้กำลังใจแล้วก็ นะมีสติกลับมาได้ นะได้กำลังใจจากท่าน นะ มีปัญหา นะบางทีท่านกระแทกให้อย่างเงี้ยใน YouTube ท่านไม่กระแทกให้นะ นะ ท่านกระแทกให้ คำว่ากระแทกคืออะไร นะ ที่เราเรียกว่าสอบอารมณ์นั่นแหละ ลองแย่มันหน่อยทดสอบมันหน่อยบีบกันหน่อย บีบเขาเรียกว่าบีบ นะ บีบใจ นะมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งบีบดูซิว่าใจมันจะมั่นคงไหม นะหรือถูกบีบนิดหน่อยถูกบีบนิดๆหน่อยๆเตลิดหนีแล้วเนี่ยตายแล้วเงี้ย นั่นก็พวกประเภทนี้ไม่สมควรที่จะบรรลุธรรมหรอก ไม่สมควรจะบรรลุธรรมได้เลย นะ เพราะอะไรใจอ่อนใจโลเลใจไม่มั่นคง นะ เนี่ยเวลาอยู่กับครูบาอาจารย์มันจะได้พวกนี้ด้วย นะได้เห็นท่านก็โอ้ยมีกำลังใจ เราลองคิดดูสิว่าเราศรัทธาใครสักคนหนึ่งเนี่ยเวลาเราได้เข้าใกล้เนี่ยมันจะรู้สึกปิติแค่ไหน หืม นะสมมุติอยู่ต่อหน้าพระพุทธเจ้าเงี้ยโอ้ยเห็นท่านเนี่ย มีกำลังใจเนี่ยครูบาเนี่ยไปวัด นะครูบาไปวัดเมื่อก่อนเนี่ย นะไปวัดถ้ำสหาย นะหลวงปู่ท่านก็พูด กับหมู่พระนั่นแหละ ท่านพูดกับพระกับอะไรไม่รู้เราเราไปได้ยินพอดี นะ สว่างเลยท่านว่า ใช้คำว่าสว่างเลยเอามันสว่างเลย นะทั้งที่ท่านไม่ได้พูดกับเรานะ ท่านพูดกับหมู่พระหมู่คณะพระในวัดนั่น เราได้ยินปุ๊บเนี่ยหืมใจมันฮึกเหิม เราจะเอามั่ง นะ วันนั้นก็ ซัดเอาจนสว่างเหมือนกันเกือบตาย หิวข้าวก็หิว นะง่วงก็ง่วง นะกินข้าวก็กินนิดเดียวตอนเช้าที่ไปวัดนั่นแหละ นะข้าวที่เขาเลื่อน หลังจากพระเสร็จเขาก็จะเลื่อนมาให้ญาติโยมได้มีชามเล็กๆได้ตักกินนิดๆหน่อยๆแล้วเขยใหม่เขาจะคำว่าเขยใหม่ไหม นะเราเป็นแขกนะเราเข้าวัดใหม่ๆไม่ใช่คนของวัดนั่นน่ะมันอาย จะหยิบอะไรกินเนี่ยก็อาย นะจึงหยิบเอาพอเป็นพิธี นะกินกินพอเป็นพิธีว่าเราได้กินข้าววัดแล้ว นะแต่ ก็ไม่กี่คำหรอกกล้วยลูกหนึ่งถ้าจำไม่ผิดนะ มีกล้วยลูกหนึ่งสังขยา ขนมสังขยานะห่อหนึ่ง แล้วก็ผลไม้นะลำไยสองสามลูกเนี่ย แค่นั้นน่ะกินแค่นั้นตั้งแต่เช้าแล้วคิดดูว่าไม่ได้กินอะไรอีกจนอีกเช้าวันหนึ่งเกือบตายไหมล่ะ นะพอได้ยินคำว่าสว่างเลยเนี่ยโอ้เราก็ไป เอามั่งวะ เนี่ยกำลังใจ นะเวลาอยู่กับครูบาอาจารย์ มีกำลังใจ แล้วมันกลัว นะมันกลัวท่านรู้ นะเราจะไปแอบไม่ได้นะ ใจนี่มันมันเหมือนว่าท่านเฝ้าดูเราอยู่ ครูบาเลยรู้ว่าอ๋อครูบาอาจารย์ที่แท้จริงอยู่ในใจเรานี่เอง นะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้าเห็นใจตัวเองนี่นะ คนที่ เชื่อในมรรคผลนิพพาน เชื่อในคำว่า พระอรหันต์แสดงว่าใจของผู้นั้นมีพระอรหันต์อยู่ นะคนที่เชื่อว่าพระพุทธเจ้า ทรงอยู่ใจของผู้นั้นก็มีพระพุทธเจ้าอยู่ มันไม่ใช่วาทะหรือวลีเฉยๆนะ มันคือคุณสมบัติของใจ นะ ใจที่มีครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์ก็อยู่ในใจเรานั่นแหละและเราจะมีความละอายอยู่ในนั้น นะ เราจะหลอกลวงหัวใจตัวเองไม่ได้หรอก นะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย นะ คนที่ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ไม่มีหรอก คนที่ไม่เชื่อเรื่องบาปเรื่องบุญเนี่ยไม่มีบาปบุญในใจหรอก คำว่าไม่มีนี่ไม่ใช่ว่ามันเป็นรู้จริงนะมันปฏิเสธนะ นะไม่ใช่ว่าอุปทานถอนออกจากตรงนั้นนะแต่มันปฏิเสธเลยทีนี้การกระทำของมันก็ไม่สนใจไม่แคร์โลกใจหยาบกระด้าง นะใจนี้หยาบกระด้าง นะ ใจถ้าไม่ละเอียดนี่โอ้ยนะ นะมันจะรู้สึกตัวตอนไหนรู้ไหม นะ มันจะรู้สึกตัวทีตอนกระทบอารมณ์ เฮ้ยนะ นะพวกนี้ หยุดอารมณ์ไม่อยู่ เมื่อมีเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งบีบคั้นจิตใจ จะอยู่ไม่ได้ หยุดอารมณ์ไม่ได้ นะนั่งก็ไม่ติด เนี่ย สีหน้าก็เก็บไม่ทรงเก็บทรงไม่ได้ บอกเลยเก็บทรงไม่ได้ นะสีหน้าก็เอาไม่อยู่นั่งก็ไม่ติด นะร่างกายนี่เล่าร้อนไปหมด เพราะถูกบีบคั้นด้วยอำนาจแห่งอารมณ์ นะเพราะใจนั้นไม่ได้ฝึกหัด นะขาดการฝึกหัด แต่สำหรับผู้ที่ฝึกหัดเฝ้าดูใจตัวเองมันเจริญสติอยู่นี่โอ้ยสบายพวกนี้ นะคุมได้ สตินี่เป็นเบรกเป็นตัวควบคุมเลย นะไม่มีอะไรสำคัญเกินสติอีกแล้ว แม้แต่การปฏิบัติธรรมนี่คือการเจริญสติเท่านั้นเอง นะหากมีสติก็มีศีลหากมีสติก็มีเรียกว่ามีสมาธิหากมีสติก็มีปัญญา การเจริญสติตัวเดียวนี่จึงบริบูรณ์แล้วในมรรคนั้น นะแต่หากสตินี่จะเจริญได้ยังไงนะหืม ก็ย่อมมีการฝึก นะการระลึกรู้อยู่เนืองๆอยู่บ่อยๆครั้ง นะ เมื่อเราระลึกรู้สิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่บ่อยๆครั้งนั่นแหละคือการเจริญสติ นะ วันหนึ่งเราทำกี่ชั่วโมงอ่ะ เอาวันหนึ่งทำกี่นาที ได้วันละหนึ่งนาทีครูบาก็ถือว่าเก่งแล้วนะ นะ เฝ้าดูลมตัวเองเนี่ยเอาละหนึ่งนาทีเนี่ยเราจะดูลมหายใจ ครูบาว่าหนึ่งนาทีเนี่ยต่อวันเนี่ยก็ถือว่าเก่งแล้วพอดูดีๆนะ คนเราไม่ได้ฝึกนะ ไม่ฝึกเลย นะ ไม่ฝึกเลย ประมาท นะ ยิ่งพวกอยู่ใกล้เนี่ยยิ่งประมาท นะยิ่งอยู่ใกล้ครูบาอาจารย์เนี่ยยิ่งประมาทเลยไม่ฝึกเลย นะเพราะถือว่าตัวเองรู้แล้วเก่งแล้ว นะนู่นเวลาโดนบีบด้วยอารมณ์ถึงจะเป็นจะตายเอาทีนี้ นะ จริงๆแล้วมันควรฝึกอย่างน้อยหนึ่งนาทีก็ยังดีอ่ะ วันหนึ่งมันนับได้กี่ลมอ่ะ นะมันดูลมนะ ถ้ามันดูลมได้อย่างดูมือถือนี่มันบรรลุธรรมไปนานแล้วหรอว่านะ จริง นะ มันดูลมได้อย่างดูมือถือนี่ บรรลุธรรมไปหมดแล้ว นะ มันต้องฝึก นะ เริ่มจากเล็กๆน้อยๆนี่แหละ นะจนเอามากเข้ามากเข้าจนตลอดทั้งวันให้ได้ นะเก็บแต้มไปเรื่อยๆนะดูยังไงว่าคนมีสติหรือไม่มีสติดูง่ายนิดเดียว ดูง่ายมากคนที่มีสติหรือไม่มีสติเมื่อถูกอำนาจ ของอารมณ์บีบคั้น นะแล้วคุมอารมณ์อยู่หรือเปล่าแค่นั้นเอง ดูแค่นี้แหละ นะถ้าถูกแย่นิดนึงจะเป็นจะตายเนี่ยไม่ต้องพูดถึงธรรมะอย่างอื่นหรอก นะ อยู่ไม่ได้อย่างนั้นนะ นะเพราะอะไรเพราะไม่มีอำนาจสติในการเบรกอารมณ์ได้เลย ยกตนเองยกภาวะจิตที่มันตกอยู่ในอารมณ์นั้นออกจากอารมณ์นั้นไม่ได้ นะแกะไม่ออก หนึบเป็นยางเหนียวเลย มันหนึบอยู่ในไหนรู้ไหม นะมันกลับไปนอนอยู่กุฏมันก็นอนคิดในเรื่องนั้น นะ มันจะคิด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  นะเพราะอำนาจอารมณ์นี่ผลักให้มันคิดเห็นไหม อารมณ์นี่แหละผลักให้มันคิด นะ ถ้าตัดคือคุมอารมณ์ได้ตัด ยกจิตออกจากอารมณ์มาตั้งอยู่ในกายเนี่ย นะไม่ให้มันไหลไปกับอารมณ์ไม่ให้มันไหลไปกับความคิดหมด ยังไงก็หมดอารมณ์นั่นน่ะดับไปเลย นะ แต่ส่วนใหญ่ไม่เป็นอย่างนั้นเลย นะ นี่แหละวิธีดูว่าคนเป็นคนมีสติมากแค่ไหน ดูที่ว่าคุมอารมณ์ตัวเองอยู่หรือเปล่า คุมวาจาตัวเองอยู่หรือเปล่า นะคุมการกระทำตัวเองอยู่หรือเปล่า นะเนี่ยอำนาจของสติเห็นไหม